สูตรนี้ ที่ได้จังได๋บ่แล้ว
ต้มปะ
ต้ม อืม
อธิบายสิมันเป็นยังไงอธิบายพี่น้องฟังด้วยเป็นประดับความรู้ด้วยขาก้อยขาลาดทั้งหลายทีเดียว อันนี้ช่างบอยกำลังอ่า
แรงวันครับ <laughs> แรงวันก่อน
เช่าเช่า
ไปต้มแล้วก็แรงแรงมันก่อน
เช่าเรากำลัง อ่าเฮ็ดต้มโอ้ใส่กระเทียม
นี่ครับนี่
ต้มบ้านไหนบ่ใส่กระเทียม
วิ
นี่นี่แหละ
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
หม้อต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับไม่ใช่ต้มขมครับ ลาบขมแล้วถ้าเธออย่าบ่อยากกินขมนะ อยากกินขมควรจะเอาบีมาใส่
อืม
ไม่มีปัญหา
ทำน้ำจิ้มก็ได้ต่างหากก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ได้ครับได้
เออทำน้ำจิ้มของก็ได้ ใส่นี่อย่างนั้นคือนี่อย่างนั้น
พริกแห้ง
พริกแกงอ่าหัวหอม
กระเทียม
มีหอมหัวหอม
ตะไคร้ ใบมะกรูด
อืม พริกแห้งให้ความเผ็ดเผ็ดลึกแล้วก็หอม
เราจะตำแล้วเราจะเอามันไปผัดซะก่อน
เออ ถ้ามิ่งอยู่ตัวอยู่แสดงถ้ามิ่งเดียวฝึกไม่ดีแสดงฝึกไม่ดี <laughs> ถ้ามิ่ง เออเป็นใครเป็นสองชั้นละช่วงนี้ สามพยางค์ตัวดำด้วย ตึ๊บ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 ด้วย
โอ้ รถหกซะครับ หกสิบแตก
เอาซี่กับเบชั่นก็ได้ไป
สิวะ
สามพยางค์กระตุก ไม่ใส่หอมบัวเลย
ใส่ครับใส่
อืม
ตัวนี้เราจะไม่ผัดมันครับเราจะใส่สด
อ๋อเหรอ เป็น
ๆสูตรไม่ใช่สูตร
เป็นสูตรช่างบอย อันนี้เลียด
นี่ผมจำเขามากกันครับ
นั่นแหละเขาก็จำกันมาเหมือนแต่มาอาเดียบเอา มาอาเดียบเอาเขามักรสใดเขาก็เพิ่มเข้าไป
ปุ่มกับตากับตัวไปตัวมันนะครับอันนี้นี่
อืม ขนาดท่าต่ำมันเท่สีซ้ำใดทั้งเวทีนะ โคตรแล้ว แล้วดูครัวเสีย โอ้
พดเลยครับ
เอาเจาะเอาเจาะ เอาเจาะสวยนึงพอดี
พดแล้วใช่ไหมมันมันพดแล้วใช่ไหม
ฟดแล้วเดียด
พดแล้ว
อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบองศาหรือถึงร้อยห้าสิบองศา
คุ้มค่ากับการรอคอย
โอ้เครื่องเครื่องนี่เอาไปผัดเผ็ดได้เลยเลย เครื่องเอาไปผัดเผ็ดได้เลย ตามไปดู ครัว
หอนเลย โอ้ยที่แล้วเนี่ย
ครัวคุณบอย
น้ำไหลไปวะ
โอ้ หลายดอก ยังน้ำส้มเปล่าน้ำพืช นี่เราก็เนี่ยไม่เคยพอ โอ้ต้องผัดก่อน
อืม
ใช่ไม่ใช่ผัดหรอกแค่คำใช้คำว่าคั่วนะ
ครับ ผัดแล้วครับ
ผัดบ่อืมโอ
ผัดผัดต้มเส้กระทะบ่เข้ามานะ
้ บ่นี่ละนี่ละใส่ได้เบิ้ลละ
หมดพอดีครับ
นี่ละใส่ซ้ำนี่ละ
กุ๊ก
เบิดก็ใส่น้ำมันขี้โกแทนก็ได้ดอก หรือถ้าหำเบิดละ
หายังมีอยู่สมัยไหนวะ
นี่นี่เราประกาศลงขายในเพจเลยนะขายน้ำมันขี้โกกับหัวว่าซั่น โอ้
เริ่มมีกลิ่นที่เย้ายวนใช่ไหม
อืม ก็หอมท่านแล้วกับเครื่องเครื่องแกงก็คักเลยนะ
ครับ
อืมโอ้ หอม
ยอดปะ
ไอ้เครื่องเครื่องเคียงสูตรนี้มันได้แบบได้ไหม
ครับ
ผัด เอาหยังลงไปใส่กับ
แซ่บเนาะ
ผัดได้กันเลยนะแต่มันอะแดปใส่ต้มไอ้เพิ่งเคยเห็น
สีสันเปลี่ยนแล้วจะได้แล้ว
โอ้ยฟังเสียงจวดจ้าด โอ้เป็นสูตร เป็นสูตรเป็นสูตร โอ้
สวัสดีวันนี้
ไม่ซอดหรอก
แหม
ซอดก็จอดประตัวคุณเป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย
ปรุงก่อนเลย ปลา พอ
อืม
ตาลนิดหน่อย
เบ้ย
ต้มแซ่บต้มปิ้งสิเด็
แม่นบ่
เนี่ยครับ
บ่เคย บ่เคยเอาน้ำตาลใส่ยักอย่าง
เดี๋ยวคอยดู เหมือนต้มยำเหมือนต้มยำ พอซะก่อน
เดี๋ยวนี้เอาใส่นะ
เดี๋ยวใส่เนาะมัน
เออ
เดี๋ยวว่าไหลนี่ใช่ปะ
เอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละ
เน้นน้ำ
โอ้เดือดบุกบุก อุณหภูมิน่าจะถึง ร้อยแปดสิบซะละตอนนี้
โอ้ยบอกกินยำไม่ว่ามากๆว่ะ
ที่นำ อยู่บ้านผู้ว่า เออ ใส่ก็บ่ได้ดอกมาเบียดให้ก็บ่ได้
โดนล็อกตัววะ
เออ
โดนล็อกตัว
เป็นคนโปรดของผู้ว่านะ
ปิดฝาครับเราจะปรุง
อื
อีกรอบ
ม โอเค